อบต.ท่าอิฐค่ะจัดบันทึกข้อตกลงความร่วมมือการสร้างเสริมสุขภาพเชิงรุก เพื่อลดภาวะคลอดก่อนกำหนดระหว่างโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลท่าอิฐค่ะ นายปรีดาเชื้อผู้ดีที่ปรึกษาจุฬาราชมนตรีและนายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่าอิฐเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการขับเคลื่อนโครงการสร้างเสริมสุขภาพเชิงรุกเพื่อลดภาวะคลอดก่อนกำหนดประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และร่วมบันทึกข้อตกลงความร่วมมือการสร้างเสริมสุขภาพเชิงรุกเพื่อลดภาวะคลอดก่อนกำหนดระหว่างองค์การบริหารส่วนตำบลท่าอิฐโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพพื้นที่ตำบลท่าอิฐจำนวนสามแห่งประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อขับเคลื่อนและบูรณาการทำงานร่วมกันในระบบส่งเสริมสุขภาพและดูแลรักษาหญิงตั้งครรภ์เพื่อลดอัตราการคลอดก่อนกำหนดในพื้นที่องค์การบริหารส่วนตำบลท่าอิฐโดยมีอิหม่ามประจำมัสยิดท่าอิฐผู้บริหารท้องถิ่นหัวหน้าส่วนราชการอบต.ท่าอิฐคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิผู้แทนเครือข่ายทั้งภาครัฐและภาคเอกชนเข้าร่วมที่ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลท่าอิฐอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีทั้งนี้โครงการดังกล่าวคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลในฐานะคณะกรรมการอำนวยการโครงการเครือข่ายสุขภาพมารดาและทารกเพื่อครอบครัวไทยในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารร่วมกับกระทรวงมหาดไทยได้ดำเนินโครงการสร้างเสริมสุขภาพเชิงรุกเพื่อลดภาวะคลอดก่อนกำหนดเพื่อขับเคลื่อนและบูรณาการทำงานร่วมกันในระบบส่งเสริมสุขภาพและดูแลรักษาหญิงตั้งครรภ์เพื่อลดอัตราคลอดก่อนกำหนดของประเทศ